Ladies and gentlemen, may I have your attention?
ทีมของโรนัลโด้คว้าตั๋วเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในลิก้าได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า นี่คือบรรยากาศในห้องแต่งตัวนักเตะเรอัลบายาโดลิดต่างก็ร้องเพลงดีใจกันอย่างถ้วนหน้า เรอัลบายาโดลิดเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในเวทีลาลิก้าหลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อบายาโดลิดจบอันดับ 2 ในตารางคะแนน จึงเป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้ตั๋วเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ หลังจากที่นัดสุดท้ายของฤดูกาลบายาโดลิดเอาชนะอูเอสกาได้และเข้ามาเป็นอันดับ 2 แซงหน้าเออิบาที่สะดุดในเกมสุดท้ายทำให้เออิบาต้องไปลุ้นเพลย์ออฟกับทีมอย่างลาสพามัส เตเนริเฟ่และกิโรนาโดยทีมที่คว้าแชมป์เซกุนดาดิบิซิโอนได้สำเร็จก็คือทีมอัลเมเรียที่ธีรศิลป์ แดงดาเคยไปค้าแข้งนั่นเอง โรนัลโดตำนานทีมชาติบราซิลได้จ่ายเงิน 30 ล้านยูโรเพื่อซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของสโมสรเรอัลบายาโดลิดจำนวน 51% ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน 2018 เขาบริหารงานในฐานะประธานสโมสร ปัจจุบันโรนัลโดควบคุมบายาโดลิด 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แน่นอนว่าอำนาจการตัดสินใจทิศทางของสโมสรบายาโดลิดอยู่ที่มือเขา ยิ่งเขาสามารถดึงคนสนิทของตนเองเข้ามาเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารชุดใหม่ และเขายังได้รับผลตอบแทนจากการทำงานด้วยตามรายงานจากมาก้า แน่นอนว่าทั้งนักเตะและแฟนบอลต่างก็ชื่นมื่นกับความสำเร็จในครั้งนี้ หลังจากที่พวกเขาทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ การเฉลิมฉลองการเลื่อนชั้นในครั้งนี้ระหว่างนักเตะกับแฟนบอลเป็นไปอย่างชื่นมื่น โดยบรรยากาศแฟนบอลที่เมืองบายาโดลิดในแคว้นกาติยาและเลออนต่างก็ออกมา แสดงความยินดีกับสโมสรอันเป็นที่รักของพวกเขา แน่นอนว่าทั้งแฟนบอลและก็ตัวนักเตะนั้นต่างก็ศรัทธาในตัวโรนัลโด โดยครั้งหนึ่งไซดี้ยันโก้กองหลังเรอัลบายาโดลิดเผยความใจดีของโรนัลโดประธานสโมสรว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยซื้อเกม PlayStation 5 ให้กับพวกเขาหลังจากทีมคว้าชัยชนะได้ เขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากๆ และเขามักจะดื่มกาแฟร่วมกับคุณเป็นบางครั้งด้วย นอกจากนี้ยานโก้ยังเผยอีกว่าตำนานดาวยิงราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายังเคยชวนนักเตะไปที่บ้านของเขาเพื่อเล่นเกมออนไลน์ โดยสู้กับดักลาสคอตตาและเปาโลดิบาล่าสองสตาร์ดังของยูเวนตุสอีกด้วย ความเป็นกันเองของโรนัลโดที่มีต่อแฟนบอลและก็ตัวนักเตะนั้นทำให้ทั้งแฟนบอลและก็นักเตะต่างก็รักเขา ศรัทธาในตัวเขา เชื่อว่าในฤดูกาลหน้าโรนัลโดจะต้องเสริมผู้เล่นเข้ามาช่วยให้บายาโดลิดรอดพ้นจากการตกชั้นในลีกสูงสุดของสเปนอย่างแน่นอน แฟนๆต้องคอยติดตามกันว่าผลงานในฤดูกาลหน้าของบายาโดลิดนั้น จะดีแค่ไหน จะสามารถอยู่รอดในลีกลาลิก้าสเปนลีกสูงสุดได้หรือไม่ แน่นอนว่าการที่แฟนบอลและก็ตัวนักเตะนั้นต่างก็ยังคงเชื่อและศรัทธาต่อโรนัลโด เพราะแม้ว่าบายาโดลิดตกชั้นไปแต่ว่าโรนัลโดก็ยังคงอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่บายาโดลิดจะตกชั้นนั้นโรนัลโดเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตัวเขาเองไม่มีแผนอยู่กับทีมระยะยาวเพียงแต่ยังไม่คิดไปจากสโมสรในเวลาอันใกล้นี้เท่านั้น แต่โรนัลโดก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ในวันนี้เขายังอยู่ที่นี่ เขายังคงรักที่นี่ บายาโดลิด ขอแสดงความยินดีกับนักเตะแฟนบอลและก็โรนัลโด ที่บายาโดลิดสามารถเลื่อนชั้นได้เป็นผลสำเร็จ และแน่นอนว่าในฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นโรนัลโด กับทีมของเขาเรอัลบายาโดลิดกันมากขึ้นอย่างแน่นอน ในลาลิก้าสเปน